เลขธูปของอาจารย์รันพนมไพรครับสองสามหนึ่งถูกลอตเตอรี่นะครับสามหนึ่งนะครับห้าใบนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่สี่กันยายนสองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับเจ้าของเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เพิ่นว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นถูกลอตเตอรี่นะครับผมเนาะสามหนึ่งนะครับเพราะว่าจุดธูปได้นะครับ นี่ครับ เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะเพิ่นว่า พหัสสามหนึ่งได้นิดหน่อยครับ สามหนึ่งได้นิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ ศูนย์สามหนึ่งเพราะว่าครับผมเนาะเพิ่นจุดธูปได้ครับผมนี่ครับ จุดธูปได้ที่ นี่ครับ เห็นไหมครับ สองสามหนึ่งนะครับสองสามหนึ่งนะครับ สองสามหนึ่งครับ คลิปนี้ครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสเอาไปเลยนะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดู เลขของ เจ้านี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่อง ถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ของ ปู่วัดป่านะครับที่ว่าแม่แล้วก็เดินสกาวไปเอานะครับผมเนาะนี่ครับ แม่เพิ่นว่าถูกมาแล้วสิบงวดติดต่อกันนะครับผมเนาะแต่ว่าปู่เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเลขตรงๆครับเนาะเพิ่นให้ปริศนาเอาแล้วก็บอกตัวเลขที่ว่าอ่าอะไรนะที่ว่าเป็น เทศให้ฟังครับเนาะ บอกตัวเลขในเทศครับผมบอกตัวเลขที่ว่า ท่องให้ฟังนะครับผมเนาะให้ จับใจความเอาครับผมแต่ว่า เพิ่นก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังครับผมเนาะ ในเขตอำเภอสว่างครับผมเนาะนี่ครับเมื่อก่อนนี้ครับผมเนาะผมก็เคยไปหาปู่ครับผมเมื่อก่อนนี้แต่ว่า บ่ได้ถ่ายคลิปครับผมเนาะ เพราะว่ามีไม่ออกพอออกเพิ่นบ่ให้ถ่ายครับผมนี่ครับ เมื่อก่อนนี้ครับผมเนาะถ้า เอฟ ซี จะได้นะครับถ้า เอฟ ซี จำได้นะครับผมเมื่อก่อนนี้ผมไปกับพ่อศักดิ์บ่อยมากครับผมเนาะแต่ว่าช่วงหลังนี้บ่ได้ไปหาพ่อศักดิ์จักเถื่อครับผม เอฟ ซี ทางช่องอยากให้ผมไปหาพ่อศักดิ์บ่ครับผมเนาะเดี๋ยวผมไปให้ครับผม ปู่วัดป่าครับผมเนาะถูกมาแล้วสิบงวดนะครับ ที่แม่ไปเอามานะครับ งวดที่แล้วนะครับเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดครับเข้าที่สามหนึ่งล่างตรงๆนะครับ งวดนี้ครับผมเนาะนี่ครับ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับงวดนี้นะครับหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค แล้วก็ของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับของอาจารย์ตีนะครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยบนครับปีหกแปดไม่พลาดครับ ได้ห้าหกศูนย์เลขออกสามห้าหกนะครับ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มาครับหลักหน่วยบนของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับได้ เจ็ดแปดสองครับได้เจ็ดแปดสองนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ ให้มาบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งเงินล้านเข้าหรือเปล่าดูก่อนสิ เลขวิ่งเงินล้านครับผมเนาะนี่ครับให้สองกับเข้ามาสามสองสี่กับสองหก ให้แปดครับผมเนาะเข้าที่แปดห้าสอง ให้ห้าครับผมเนาะมาที่แปดหกห้าครับผม งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะเลขวิ่งเงินล้านครับให้มาเก้านะครับผม ไม่มานะครับ นี่ครับ ปกยังครับผมเนาะตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข่าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่ง วี ไอ พี ครับของอาจารย์รันพนมไพรครับ บนครับเด่นที่เจ็ดครับให้เจ็ดแปดนะครับล่างเด่นที่ศูนย์ครับให้ศูนย์ห้าครับ นี่ครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ <coughs> บนคู่เดียวล่างคู่เดียวครับ อาจารย์รันพนมไพรครับ บนครับ เด่นที่เจ็ดนะครับ บนเด่นที่เจ็ดครับ ให้เจ็ดแปดเม็ดเดียวครับ เจ็ดแปดเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างให้มาครับเม็ดเดียวเหมือนกันนะครับ ล่างเด่นที่ศูนย์ครับ ล่างเด่นที่ศูนย์ครับให้มาเม็ดเดียวครับก็คือศูนย์ห้าครับ ล่างเด่นที่ศูนย์ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวนะครับ ลงวันที่ สิบหกทับ เก้าทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับ มาแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับของ อาจารย์รันพนมไพรครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำเจ้าของเลขวิ่งเงินล้านนะครับบนครับเด่นที่เจ็ดให้เจ็ดแปดเม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ศูนย์ให้ศูนย์ห้านะครับ นี่ครับเพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ โอเคครับ หรือว่ามีใครรอเจ้าไหนบ้างนะครับผมเนาะคอมเมนต์บอกได้ครับผมหรือว่า ใครรอเจ้านี้อยู่ไหม นี่ครับแปดห้าสองตรงๆครับ แล้วก็แปดหกห้าตรงๆครับ งวดที่แล้วนะครับ ห้าหกสามเลขออกสามห้าหกครับ ถ้ารอเจ้านี้รอก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมตามให้ครับ โอเคครับกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ